สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART วันนี้มีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ กับตอนที่ชื่อว่า สูตรหน้าขาวใสกระจ่าง วันนี้จะมาพูดถึง สิบ สูตรที่ทำให้หน้าขาวใสกระจ่าง เปลี่ยนหน้าหมองให้ขาวออร่า สิบ สูตรที่จะเล่าให้ฟังต่อไปเนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวช่วยให้ผิวหน้าของสาวๆ ดูขาวกระจ่างใสได้อย่างเป็นธรรมชาติ เรียกความสวยกลับคืนมาได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวละครับ ผู้หญิงทุกคนต่างก็อยากจะมีใบหน้าที่ขาวสะอาดใส เปล่งประกายมีออร่ากันทั้งนั้น แต่ด้วยในปัจจุบันมีปัจจัยหลายอย่างทีเดียวครับที่ทำให้หน้าของเราหมองคล้ำดำเสียได้ง่ายๆ จึงมีผลิตภัณฑ์ความงามที่ช่วยกอบกู้ความขาวใสกลับคืนมาให้กับสาวๆ เลือกใช้กันอยู่มากมายทีเดียวเลยครับ บ้างก็ถูก บ้างก็แพง บ้างก็ใช้แล้วแพ้ หน้าพังยับเยิน ทำเอายิ่งเสียเซลล์กันไปใหญ่ วันนี้ก็เลยจะเสนอวิธีการที่ทำให้หน้าขาวใสทั้ง สิบ สูตร สิบ วิธี มาฝากสาวๆทุกคนกันครับ แต่ละสูตรทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยทีเดียว แถมได้ผลดีจริงๆซะด้วยนะครับ หลายๆคนที่อยากจะมีหน้าขาวกระจ่างใส มีออร่า ก็ห้ามพลาดเลยนะครับ จะมีสูตรอะไรกันบ้าง เดี๋ยวลองไปฟังกันเลยดีกว่าครับ สูตรแรก ล้างหน้าให้สะอาดหมดจด ขั้นตอนในการทำความสะอาดผิวหน้าที่ถือว่าเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญพื้นฐาน ที่ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าได้อย่างหมดจด โดยสาวๆก็ควรจะล้างหน้าอย่างน้อยวันละสองครั้ง และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับผิวหน้า โดยควรล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น เพื่อเป็นการเปิดรูขุมขน เมื่อล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นอีกครั้ง เป็นการปิดรูขุมขน วิธีการนี้ก็จะช่วยให้ผิวหน้าดูเปล่งปลั่ง สดใส และยังช่วยลดสิวได้อีกวิธีหนึ่งละครับ สอง เช็ดหน้าด้วย Apple Cider สูตรนี้สามารถที่จะใช้แทนโทนเนอร์ได้เลย เพราะ Apple Cider จะช่วยปรับสภาพผิวให้เป็นกลาง ไม่ให้หน้ามันและแห้งจนเกินไป เพียงนำ Apple Cider หนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสองส่วน แล้วชุบด้วยสำลีเช็ดให้ทั่วใบหน้า หลังล้างหน้าแบบนี้ครับ สูตรนี้ก็จะช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างในผิวให้เป็นกลาง ให้พร้อมสำหรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไปได้ แถมยังช่วยให้ผิวเนียน นุ่มกระจ่างใสได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ สาม พอกหน้าด้วยมะเขือเทศ นำมะเขือเทศบดละเอียดหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับโยเกิร์ตสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน แล้วนำมาพอกหน้าทิ้งไว้โดยประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แล้วล้างออกด้วยน้ำเย็น สูตรนี้ก็จะช่วยให้ผิวของสาวๆ ดูขาวกระจ่างใส ทั้งยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วด้วย ช่วยลดเลือนริ้วรอย และจุดด่างดำจากสิว และช่วยลดความหมองคล้ำจากแสงแดดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากในมะเขือเทศมีวิตามินซี และในโยเกิร์ตก็ยังอุดมไปด้วยกรดแลคติก ล้างหน้าด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติ ลองเปลี่ยนจากการใช้โฟมล้างหน้าแบบทั่วไป มาใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติล้างหน้าดูบ้าง ก็ช่วยให้ผิวหน้าของสาวๆ ดูขาวใสได้เช่นเดียวกันนะครับ อาจลองใช้น้ำมันมะพร้าวที่มีความอ่อนโยนต่อผิวหน้าเป็นอย่างดี นำมานวดผิวเบาๆ ให้พอซึมซาบลงสู่ผิว นวดวนประมาณ สามสิบ วินาที แล้วนำผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นหมาดๆ มาประคบหน้าเพื่อเปิดรูขุมขน ทิ้งไว้โดยประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาทีแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็ดออกให้สะอาด ช่วยให้หน้าสะอาดและเนียนนุ่มขึ้นได้ทีเดียวละครับ ห้า สครับหน้าด้วยเบกกิ้งโซดา สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ผิวหน้าของสาวๆดูขาวใสได้ก็คือการสครับขัดหน้า โดยควรขัดผิวหน้าอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เพื่อขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้ออกไปนั่นเองครับ เผยผิวใหม่ที่ขาวกระจ่างใสกว่าเดิมโดยการใช้เบกกิ้งโซดา โดยประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็ คนให้เป็นเนื้อแป้งข้นๆนะครับ แล้วนำมาขัดวนบนผิวหน้าเบาๆ โดยประมาณ ห้า นาที แล้วล้างออก ทำเป็นประจำทุกวันต่อเนื่อง หนึ่ง สัปดาห์ จะรู้สึกได้ว่าผิวหน้าขาวขึ้น ทั้งนี้เป็นเพราะว่าเบกกิ้งโซดาจะช่วยทำความสะอาดผิว และผลัดเซลล์ผิวได้อย่างเป็นธรรมชาติทีเดียวละครับ ทำให้ผิวหน้าของสาวๆเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว หก มาร์กหน้าด้วยน้ำมะนาวและน้ำมันแอลมอนด์ สูตรนี้สาวๆก็สามารถใช้แทน Sleeping Mask ได้เลยนะครับ เพียงนำน้ำมะนาวกับน้ำมันแอลมอนด์ หรือจะใช้น้ำมันมะพร้าวแทนก็พอได้ครับ อย่างละหนึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากัน ชุบด้วยสำลี แล้วนำมาทาหน้า นวดเบาๆ ขึ้นไปจากคาง เพื่อช่วยการกระตุ้นผิว มาร์กทิ้งไว้ทั้งคืน แล้วล้างออกในตอนเช้าครับ สูตรนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาจุดด่างดำ ผิวคล้ำเสียได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ เจ็ด สครับหน้าด้วยน้ำตาลกับมะนาว สูตรสครับหน้าอีกสูตรที่ช่วยให้สาวๆหน้าขาวใสไม่แพ้กัน นั่นก็คือสูตรน้ำตาลกับน้ำมะนาว ซึ่งเหมาะมากสำหรับสาวที่มีผิวมัน เพราะจะช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดและเป็นธรรมชาติ เพียงนำน้ำตาลทรายจำนวน สอง ช้อนโต๊ะ ไข่ขาว หนึ่ง ฟอง และน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนชา ผสมให้เข้ากัน แล้วนำมาขัดวนผิวหน้าเบาๆประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น กรดซิตริกในน้ำมะนาวก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรค และทำให้สีผิวอ่อนลง ทำให้หน้าขาวใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้แล้วครับ ไข่ขาวก็ยังช่วยดีท็อกซ์และฟื้นฟูสภาพผิวให้กลับมาสดใส สุขภาพดีได้อีกด้วยนั่นเองล่ะครับ แปด ทาครีมกันแดดหรือครีมบำรุง สาวๆ อย่าลืมทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านเป็นอันขาดนะครับ เพราะแสงแดดเป็นตัวการที่ทำให้ผิวหน้าคล้ำเสียได้ง่ายๆ รวมไปถึงแสงในร่ม แสงไฟนีออน และแสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นแล้วสาวๆ ก็ควรจะทาครีมกันแดดอยู่เสมอ รวมไปถึงทาครีมบำรุงผิวหน้าที่มีส่วนผสมของมอยเจอไรเซอร์และไวท์เทนนิ่งที่ช่วยเพิ่มความนุ่ม ชุ่มชื้น และช่วยปรับสภาพผิวให้ขาวกระจ่างใสได้ดีอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วสาวๆ ก็ควรจะล้างหน้าและเช็ดเครื่องสำอางออกให้หมดก่อนเข้านอน ไม่อย่างนั้นอาจเกิดรูขุมขนอุดตัน และอักเสบจนเกิดกลายเป็นสิวได้ ก็อาจจะทำให้ผิวหน้าพังได้เช่นเดียวกันนะครับ เก้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ รู้ไหมครับว่าการออกกำลังกายเป็นประจำแค่วันละ สามสิบ นาที ก็ช่วยให้ผิวหน้าขาวสว่างกระจ่างใสได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะเมื่อเราออกกำลังกายแล้ว เลือดก็จะไหลเวียนสะดวก และสามารถไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้ทุกส่วน ที่สำคัญยังช่วยขับเหงื่อและของเสียที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราให้ออกมาทางผิวหนัง ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส มีเลือดฝาด ดูสุขภาพดี นอกจากนี้แล้วหน้าก็จะขาวใสด้วย ร่างกายก็ยังแข็งแรงอีกด้วยครับ สิบ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกเหนือจากการบำรุงผิวจากภายนอกแล้วนะครับ สุขภาพภายในก็ต้องการการดูแลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ทานผักผลไม้ให้มากๆนะครับ เพราะในผักและผลไม้จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ที่ช่วยปรับสภาพผิวให้ดูขาว กระจ่างใสเป็นธรรมชาติ แถมยังช่วยปกป้องความหมองคล้ำจากแสงแดดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆด้วย เพราะน้ำมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นและขาวใสขึ้นได้ด้วยละครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ สิบ สูตรในการทำให้หน้าขาวใสกระจ่าง วันนี้เราก็นำมาฝากทั้งหมด สิบ สูตรนะครับ ก็หวังว่าสาวๆจะนำไปใช้กัน คราวนี้ก็รับรองได้ว่าหน้าของคุณสาวๆก็จะขาวใส ดูเปล่งปลั่งสุขภาพดี ที่สำคัญอย่าลืมดูแลทั้งสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตใจให้แข็งแรงและสดชื่นแจ่มใสอยู่เสมอ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยให้สาวๆ ดูดี หน้าใสกระจ่างแถมมีออร่ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยล่ะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART นะครับ สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T ครับ สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ